ลุย
ความจุกเหรอ
ใช่มีคนส่งหมายสารมานะว่าให้บอกบอกว่าพร้อมจูบ
ไออิงเหรอ
ตึงแน่ ไม่รู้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 ไม่บอกไม่บอก
ความจุกเหรอวะ
อ้วก ไม่หายอ้วกไล่เครื่องมันวะ
เจอพี่ร่างกลาง
อ้วกเครื่องไว้อะ ไม่ได้อ้วกเครื่องหน้าบ้านฟ้าไว้แต่ได้
กลาง
เขายัดไม
ไม่มีรูน้ไม่มีรูนไม่มี
ผมไม่อ้วกใส่ว่ะ
ดีแล้ว
ลากมาบ้านใหญ่อะ
รู้เรื่องพี่ปั่นซ้าย
ปั่นซ้ายล่าง ซ้ายล่างปั่นสอง
พังประตู บ้านใหญ่
ซ้ายล่างห้าสิบ
ลากกลับมาขวาล่าง
ขวา ขวาล่างมีวอกแดง
โอ้โหเฮียไม่น่าลากมาเลย แม่เทพร่างกลางได้ไปแล้ว หน้าบ้านฟ้า
เป้าหมายเขาชัดเจนว่ะ
ช่วงนี้หายอ้วกแล้วใช่ไหม
หายแล้วมาปั่นซ้ายกลางต่อซ้ายกลางปั่นสอง
ขวาล่างปั่นหนึ่ง
รู้เรื่อง
ซ้ายกลางมีทุบอะ
เดี๋ยวค่อยไปปั่น ต้องไปปั่นล่าง ต่อ ไปดิบต้องไปปั่นบน
อยู่พี่บ้านฟ้า
ขวาบนดีกว่า
ฉีกเลยดีกว่าครับได้ไม่เสียไม้บ้านฟ้า
ขวากลางนะพี่ปั่นเอา
แล้วออส
เก็บบาลาตี
วอล์กวอล์ก ผมไปส่งบนกลางได้นะ
ไม่ต้องได้อยู่ ลากกระบ้านฟ้า
รู้เรื่องเดี๋ยวกลับไปซ้ำเครื่อง
ซ้ายกลางเสร็จแล้ว
ไปปั่นขวาบนอ่ะเดี๋ยวไปขวาบน
เครื่องกลางแมปก็ได้ออส
อ่ะก็เออข้างล่างก็ได้
ซ้ายบนยังมีเครื่องอยู่
ถ้าบนยังมีใช่ไหมโอเค
มี
ขวากลางก็มีเครื่องอยู่นะ
โอเคงั้นปั่นกลาง
ไม้บ้านฟ้าต้องเซฟแล้วนะ
ไม่อ้วกอ้วกแดงกลางแมปมี
หนูก็ซ้ายไม่มีละซ้ายปั่นก่อน
ขวาล่างก็บอดกลางแมปบอด
ทำไมมีสอง
ลากกับไม้บัว
มาเลยพี่
มันมีสองบ่อเลยเหรอวะ
ไม้ไม้ไม้วอร์มอ้วกแดงนะ
ไม้บัวเหรอ
ใช่พี่ออกแรงพี่
อันเนี้ย
งั้นเดี๋ยวลากเข้าบ้านใหญ่แล้วไงก็ต้องมาแล้วไม่มาไม่ได้
ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บล่าสุด
ของจริง
เย็ดเป็ด
ของจริงจะ
จริงจัด ถ้าอย่างนี้ตัวอะไรก็ได้เนี่ย จริงๆเลยถ้าอย่างเงี้ยตัวเอาตัวอะไรมาไล่ก็ได้นะ
ถ้าขึ้นบนกลาง
พี่อย่างงี้พี่เอกได้คลิปนะ
ได้คลิปนะ
<laughs>
เอ้ยเครื่องกลางแมปเสร็จแล้วมาปั่นติดติดที่ไหนเดี๋ยวไปหา
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่ ใช่
แม่โดนเก็บบัตรลัตตีแน่เลยว่ะรอบนี้
พี่มันก็หาโทเทมให้ครบก็ได้นะเพราะว่าโนวัน
ผมพับเซฟเลยกัน
มาปั่นขวากลาง
ทิ้งนะเหมือนจะทิ้งไม่เอาอ้วกแดงมันอ่ะ
ทิ้งเอาอ้วกแดง
ใช่
ใช่
เฮ้ย เล่น
ขอบน
เฮ้ย
เฮ้ยอ้วกแดงอยู่นานจังเฮ้ย
เอาแต้มเลย เฮ้ยลมเราร้อง เอ๊ะไม่เอาลมเราร้องก็ได้
เดี๋ยวพาไปส่งด้วยวะตินพูดงี้ก็สามคนเนาะ
อุ้ย
เอ้ยแขวนขวากลางว่ะ
ขวากลางยังไม่มีใครเปิดเหรอ
เปิดแค่เบอร์แค่เบอร์
ผมมาไม่ทันวะ
บล็อกลมให้
เอ้ยไทยแทงโดนเต็ม
เอ้า
บล็อกลมให้ไม่เป็นไร เอาแตกด้วยเพราะแตกไม่มี
สวย ไอ้เหี้ยงอน
พี่อยู่หน้าชิดละ
ไม่ชนคนละหนี
บล็อกกันหน่อยพี่บล็อกเลย
เออ
อ้าโอ้โห
โอ้ย ถ้าไล่พี่เอกต่อพี่มีเทรดนะ
อุ้ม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  ไม่ได้พี่ <laughs> พี่อย่าบอก
ไม่มีลุกอยู่แล้ว
แต่ มีโบเปล่า
มีลุกมีแทงอยู่แล้วยาวแตกเดี๋ยวไป
อ๋อแต่
นอนไม้ให้
ระวังนะนาพลาด
เฮ้ย
ลองพลาด
ที่เข้าล่ะ
เดี๋ยวพลาดแล้วมันจะตายหมด
ไอ้อุ้มไหวอ่ะ
อ้าว
อ่าสวยดึงเลย จบ
ยาว
ไปแล้ว
รถไฟบ๊อบมาแล้วจ้า ไอ้เขาปล่อยนะเนี่ย ปล่อยเลย
พี่พี่เคียวให้ใครพี่เอก
ๆฮะ
<laughs> พี่ว่าคนนี้ใคร
ไม่รู้
<laughs>
ใคร
พี่เปิ้ล
อุ้มเหม็นเน่า
อืมโมริสด้วย
ไปขวากลาง
อ๋อผมอยู่สายบนเมื่อกี้บนกลาง
เอ้า
เฮียพังไม่ได้ว่ะปั่นเลยนะอยู่กู
หล่อนนะพี่หล่อน
ไม่ก็ถึงถามว่าเมื่อกี้แมทเทพคืออะไรพี่บอกขวากลาง
อ๋อไม่นึกว่าถามว่าเล่นอยู่ไหน
อ๋อ
แม่ยัดไม้เข้ามาเลย
ปั่นเซิร์ฟบนอยู่
ปล่อยสวย เล่นให้หมด พับเลยแล้วกัน
เฮ้ย ปั่นโคตรเร็ว
นู่นอยู่ขวาบนนะ
ธรรมดาเขาเรียกว่าไม่ทำอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์นะ
เนี่ย
จริง
เกิดมาซัดเกิดมาซัดนะ
ไม่มีล็อกเครื่อง
ไม่รู้
ดาวเล่นบ้านฟ้าให้ มีอดีนะ
โอเคพี่
ปั่น
รู้เรื่องรู้เรื่อง เอาตินปันไหนเอาติน
ซ้ายบนซ้ายบนผม
มีบอลขวาบนนะ
อยู่บ้านฟ้ากู
แต่จะเสร็จแล้วพี่จะเสร็จแล้ว
พี่ไปแกะโทเทมดิขวาบนอ่ะเอลทีเอ
ไม่จะเสร็จแล้ว
ตัวเทพอะไร
ลแดง โทเทมรูน
รูนไง
รูน
ไงรูน
มีรูนด้วยเหรอ
ใช
มี
่
โอ้ยมีซอมบี้ด้วย
โอ้ปั่นไม่ปล่อยเลยนะ
โอ้โหโดนเฉยเลยว่ะเฮีย
รออะไรอะ
ปั่นซ้ายล่างให้
สัตว์ สัตว์ยับ
ลากลงมาล่างกลาง
โอ
โอเคหน้ากลางมีไหมี
้ซอมบ้แล้วกูแข่งไม่ได้ไงซอมบี้มา
ซ้ายล่างเป็นเอลทีนะพี่ขวาล่าง
เฮ้ยมาถอนไอ้นี่ให้หน่อยดิ รูนอะทีม
มาอยู่มาอยู่
ขวาบนอะ
ปั่นปั่นซ้ายล่างอยู่อะ
มาอยู่มา อยู่ตรงไหนส่วนไหนของ
ขวาบนไงหลังหลังรถแดง
ไม่ส่วนส่วนไหน
ลากลงไปขวาลากลงมาขวา
เนี่ย
หลังรถแดง
ล่างไม้
นั่นแหละตรงนั้นอะ
อะหลัง
วัว
โอเคพี่
แล้วพี่ลากซอมบี้กลับมาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ลากกลับมามันตามกูมา
อ๋อ
พี่เอ๋พี่ก็พี่ก็วนไปอีกฝั่งนี้พี่จะ
เอง
พี่จะมาทางนี้ทำไม เหลือจะเชื่อ
พี่เปิ้ลเล่นเกมนี้เป็นไหม
ไปละ
สวยสวยดูถ่ายแล้วรู้แล้ว
แต่ยังโอ้โหเฮียไม่ทันวะ
ไอออสลากไปดีมันเอามาอีกใช่เหรอ
ใช่มีป๊อปแล้วก็แขวนระเบิดแล้วก็ลุน
ด่านนี้ไม้ยิ่งน้อยๆอยู่เหลือจะเชื่อ
ได้ผมได้ผมสายกลาง ทำซ้ายล่างให้โอ้โห
ปั่นขวาบนอยู่
ทั้งป๊อปทั้งเครื่องระเบิด
ลากมาขวา
ขลา
ไม่เอาวะ
กลางบนมีคนแอบเล่นไปแล้วนะมิสเตอร์เลฟเฟน
เล่นอะไร
เป็น
ไม้ไงไม้
เออกูมากลาง
ไม้
เจบน
บนอะ
ไม่ได้เล่นเลย
พับคาซอมบี้ไป
อาการเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกสิบแล้ว
เฮ้ยมีตัวหนึ่งหลักเรา
แล้วกู เอาไปก่อนหนึ่งพัน
<laughs> พับไปแล้วอีกแผ่น พับพับใส่อากาศนะไม่ได้พับใส่ซอมบี้
อ๋อจบแล้วพี่เปิ้ล
กูพับใส่ซอมบี้กูจะพับใส่โอกาสทำไมอะ
โดนเกม พี่ของเก้าเก้าไหมหรือว่าปิดเลย
ก็เก้าเก้าไว้ก่อนนะไอ้เครื่องสุดท้ายอะ
ไม่รู้เสร็จแล้ว
ได้ได้ได้พี่ได้เก้าเก้าให้
ผมรอเปิดขอบน
ไอ้แค่ติดแล้วเราวิ่งไววะแอดออนของผีเหรอ
อ๋อ
ไฮออสเมื่อกี้ตอนก่อนจะ
ใช่ใช่
อ่าไอรอนแดงวะ
ติดเครื่อง ไม่ทำให้เซอร์วิ่งไวเหรอเมื่อกี้ตอนแรกกูก็เดินอยู่ใช่ปะพอเครื่องติดปุ๊บกูวิ่งได้
ไม่มีไม่มี
เอ้ย
เคยแล้วกดชิปหรือเปล่า
ยืนขาแข็งไว้นะบอกเลยนะรอรอโอ้โหอะดรีลีนนะ
เออเมื่อไหร่จะได้เปิดโอ้ซอมบี้มาแล้วนี่
อะไร รอทำไม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะโดนแล้วเนี่ยใกล้แล้ว
ซอมบี้มาแล้วเนี่ย ไปด้วยซอมบี้มาแล้วเปิดประตูไม่ได้แล้ว
ลากออกไปดิพี่เอกไม่เจ็บเลย ปั่นอีกเครื่องไหมพี่เฟิร์นอะเครื่องนี้ปั่นอีกเครื่องไหม
ไม่กูวิ่งวิ่งพับไม้ใส่ซอมบี้อยู่ตอนนี้ นี่ไงติดแล้ว
ติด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 เลยติดเลยแค่เปิดเรื่องที่สวย
กูไป
เปิดขวาบนแล้วซอมบี้มันก็มาแล้ว
กูโด
เนี่ยกายเมื่อกี้มึงเห็นปะเมื่อกี้มึงเห็นตัวปะ
น
เห็นอยู่พี่
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกก่อนเครื่องติดใช่ปะกูแบบกูก็เดินปกติไปพอเครื่องติดปุ๊บเรียบปุ๊บกูวิ่งอย่างเงี้ย
กำลังวิ่งไปขวาบน
ทำได้ไงก็ไม่รู้เว้ยกูว่าแอดออนผีปะ ตอนแรกกูเดินพอเครื่องติดปุ๊บกูวิ่งได้อย่างเงี้ย
เสร็จแล้วขวาบนอ่ะ
ไม่เสร็จพี่ซอมบี้อยู่กับผมเลย
ใช่เหรอไอ้เหี้ยแล้ว
แต่ท้ายกลางเสร็จแล้วนะ
ไม่ทันแล้ว
หลอนนะพี่เฟิร์นหลอนนะนอนบ้างนะบางทีอะ
ขวาบนเสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ผมเข้าใจว่านอนน้อย
มารับอยู่พี่ ที่ไหน
หน่วยแม่เทพ
นอนบ้างนะพี่เฟิร์น
วันนี้เอ้ยกลับไปดักดักดักพี่ดักดักดัก ดัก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 
สายกลางเปิด
ไอ้ออดบล็อกมันดิ
บล็อกอยู่เอ้า ไงนะอ๋อโอเคโอเคโอเค
พอได้แล้วปะ
พี่เอกไปแล้ว หาใครไม่รู้
ลากลงมาล่างแล้ว
หาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจอ
วิ่งลงมาสายกลางแล้วตามกูมาอยู่ โอ้ยเจอกูไอ้เหี้ย
ไอ้กายไม่บล็อกเหรอ
ไหมวัว
แล้ววัว
ไปอยู่ไปอยู่
What the fuck?
ตามไปตามไป
เอา
ก็ต้องมีขวาบนกับตรงไหนอ่ะ
ขวาบนกับซ้ายกลาง
อ๋อ
กูจะวิ่งออกรูนั้นแหละ
ไอ้ยืนมองอะไรกันนะทีม
กูวิ่งออกรูนี้บล็อกรูนี้ไว้ บล็อกไว้เออสวยแค่นั้นแหละ
งง กูหลบไง
หลบแต่โดน
หลบเหล็กกับดิจิตอล บอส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 
เฮ้ยแสบแสบแสบบอสบอส
เป็นไงกูโหดปะ
Let's go กุหลาบที่จืดจาง
ไอ้เหี้ยทำไมเรายังไม่ move on จากด่านนี้วะ แล้วพี่เฟิร์นยืนเฉยๆมาอ่ะ
กูยังกูยังเชิงอยู่
ใช่เหรอ
อยู่บนเรือ
จิตปล่อยวาง
อยู่กูบนเรือ
ซ้ายล่างล็อก
ขวานแดงไว้ ยัดมาแล้ว
ปั่นครับ ขวาบน
ยัดมาแล้ว
ไอ้แท็กเปิดได้อะไรอ่ะ
ยัดมาแล้ว
พยาบาลเหลืองเหรอ
กล้องเหลืองเออ
ยังไม่โดน เฮ้ยไอ้เหี้ย โดน
เรียกโดนขวัญใหญ่ละ
ลงขวัญใหญ่ อยู่กู บนเรือ อยู่กูเรือใหญ่ หันหน้าหันหน้าหันหน้าสิบกระดุกกระดิกยี่สิบห้า อยู่กูบนเรือ อยู่กูบนเรือ
เขาก็ไม่ทิ้งจริงเนาะ ทิ้งลงมาไล่พี่เฟิร์นก็จบแล้วนะ
ใช่หรอ
อยู่บนเรือ
เอ๊ะ
ถ้าถ้ามาไล่ถ้ามาไล่พี่คือมันเลือกไอแซคแน่นอน
เฮ้ยใช่เหรอ
กูมีเดินเร็วกูใส่เดินเร็วมาละ
<laughs>
เย็นลูแซกเอาเดินเร็วจูกว่ะเฮ้ยให้ปั่นเรือปั่นด้วย โอ้โหยิ่งโอ้โหงกเลยไม่ยอมให้ปั่นด้วย ทิ้งปะ วะเนี่ย
Where is totem?
เฮ้ย เฮ้ยทื่อไม้ไหวทื่อไม้ไหว ล็อกหลบ
เรียกลมละ
เอาอะไรมาพูดแซก เอาอะไรมาพูด
ตอนนี้จุดให้สองบูนอยู่จะได้ฮิวเร็วเป็นสองเท่า
เพอเจอร์ไปเรื่อยนะ
เอาอะไรมาพูดแซก
เฮ้ยลองว่าลองยังมันทำได้นะเว้ย
เพ้อ แน่แซคกูไปลองฮิวแล้วกูไม่เห็นฮิวได้เลย
มึงยังไม่เจ็บ อีหมวยปั้นไหนเนี่ย
กลางแมป
โอ้ยยัดไม้มาแล้ว
ปั่นก็แย่แล้วยืนเฉย
<laughs> เห็นปะ ยืนเฉยๆนะ
รอจังหวะเข้าไปเสียบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกำลังจะไปแกล้งโซโหเลยนะจะ
<laughs>
แกล้งกูทำไม
พับซะอีก
โอ้โห กูกำลังจะได้คลิปลงตอนเช้าตอนแปดโมง
<laughs>
โอ้โห
เออบ้านเล็กเบ็ดเมนมาวะพี่เปิ้ล
ใช่
อ่าละ กระต่ายโนวันไปดิ
ประตูอยู่ไหนอะไอ้แซกไม่เห็นมันจะเร็วขึ้นสองเท่าเลย
ก็ไงบ้านฟ้า
เอ้ยก็อยู่บูนเดียวมันจะไปเร็วสองเท่าได้ไง
เพ่เปิดประตูดิเนียนเนียนเนียน
กูจะเอาสแต็ก
เอาแล้ววิ่งตามผมมาทำไมนี่
ไอ้กระต่าย
กูจะเอาสแต็ก
แรก
กระต่ายกันหน้าต่าง
เฮ้ย เออ
ได้ปะ
ไปได้
ล้มต่อดิล้มต่อดิ
เปิดบ้านฟ้าอยู่นะ
โอ้ย ได้สองแตกได้สองแตกหน่อยไม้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 เฟิร์นหน่อยไม้เฟิร์นไปหามึงวนหามึง ไอ้หามึงไม่เจอเฟิร์นหามึงไม่เจอหามึงไม่เจอ
เนี่ย
ห้าสิบห้าสิบเอ้ยแจ็ครอว่ะไอ้เหี้ยแจ็คโผล่หน้ามาว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้มแล้ว ทีมกู
ไอ้แบงค์
ไอ้ทัน
ไอ้แซก
แจ็ค
ทีมกูโอ้โ
เออ
เออ
หเหี้ยแจ็คช้าเกินไอ้เหี้ยแจ็คความรู้สึกช้าจัดเลยเนี่ยความรู้สึกไม่มีอ่ะไอ้เหี้ย
เออไอ้แซกช้าเกินนะ
กูทำใจไม่ลงไอ้ที่มันเปลืองไม้
ทำใจไม่ลง
โอ้ทำใจไม่ลง
เปิดเปิดแล้วนะบ้านเล็กอะเปิดแล้วนะ
ล้มแล้ว
ตายะ
ใครล้ม
ล้มแล้ว
เอ้า เฮ้ย
ล้มแล้ว
โอ้ ไอ้บล็อกหลุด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 
พี่เปิ้ล
จะหลุดได้อีกทีนึงอีกทีนึงหลุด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 สวย
บ้านฟ้า
คือฟ้าล้ม
เปิดอีกประตูนึงอยู่ โอ้โหโดนปลาปลาขวาระยะไกล
เออ
แล้วแล้วปิดไมค์พูดบอกว่าขวานไม่มีใช่ไหมเรียบร้อย
เอาเอาแล้วจะ
อย่างนั้นควานก็ไม่ได้เติมขวานนะ
มันจะมีขวานไม่ให้หรอหรือหมดแล้ว
ถ้างั้นเราต้องทิ้งแล้วหรือเปล่าถ้าเขามีขวานเราก็ช่วยไม่ได้
ไม่พี่เอกดึงแล้วพี่เอกดึงแล้ว
มันช่วยไม่ได้เดี๋ยวประเด็น
ไม่มีไม่มีขวาน
แซกอยู่ไหนวะ
เฟิร์นมาใกล้กูเฟิร์น
<laughs>
เฟิร์นมาใกล้กูไปพี่ไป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 ใกล้ๆลงใกล้ๆดิไปลงใกล้ๆดิไปลงไป
เอา
ไปลงใกล้ๆประตู
แล้วใกล้ๆคืออะไรทำไมไม่ล้มตรงนี้ล่ะ
ไปลงใกล้ๆประตู
ก็นี่ไงประตูแล้วพี่
โชว์ไป
ไอ้แค่กูแทง
กูไม่ลุกกูไม่ลุก
แทงหลัง
ไอ้แข็งไอ้แสง
กูไม่ลุกกูไม่ลุกกู
โชว์
ไอ้แสง
ไม่ลุก
ไอ้แข็ง
โชว์ไปแทงหลัง
ไอ้แซกไอ้แรงไอ้แรงไอ้แรงแรง
ไอ้เหี้ย ไอ้แท็กกู
ไอ้แครกไอ้แครกไอ้แครกกูไปบนกลางแล้วไอ้เหี้ยประตูบนกลาง
แรงอะไรสักอย่าง
<laughs>
<laughs>
เปิดแล้วนะ
เออออกเลย
รอดแล้ว
เฮ้ยมันตามมานี่วะมันจะคิดจะแค้นวะ
รอดแล้วใช่ปะ
รอดรอดรอด
รอดรอดรอด
ล็อกโลบล็อกโลบ ล็อกโลบ ไม่รู้เหมือนกันครับ
กูทำทุกอย่างเลยคุย ซีครับ
<laughs> กูทำทุกอย่างเลย เอฟ ซี มิสเตอร์ ไรเฟิลนะคนนี้ทุกคน
ก็แย่นะ